เมียวดูสิกระเป๋ากับรองเท้าใหม่ของฉันสวยไหม
โหพี่พรซื้อของใหม่อีกแล้วเหรอ
ก็ของมันต้องมีนะมะเหมียวขอบใจนะที่ให้พี่ยืมตังค์
นึกว่าพี่พรไม่มีเงินกินข้าวหนูก็เลยให้ยืม
มะเหมียวจะเที่ยงแล้วกินข้าวกับอะไรดี
อ๋อหนูว่าจะสั่งไลน์แมนค่ะ
สั่งเผื่อพี่ด้วยนะมะเหมียว
อ๋อได้ค่ะ
มะเหมียวเดี๋ยวค่ากับข้าวสิ้นเดือนค่อยเอานะตอนเย็นพี่กู้อีก1,000นะพี่อยากกินหมูกระทะ
ไม่ได้หรอกพี่พรเอาอันเดิมมาคืนหนูก่อนหนูก็ไม่มีใช้แล้วเนี่ย
ทีไข่ทีมันแล้วกัน เจ๊คะหนูขอเบิกตังค์หน่อยค่ะ1,000
เบิกอีกแล้วเหรอพี่พรของเดือนนี้เบิกไปหมดแล้วนะ
ก็ยายมะเหมียวนั่นแหละค่ะมายืมตังค์หนูแล้วไม่คืนหนูก็เลยต้องมาเบิกเจ๊อีก
มะเหมียวเนี่ยนะเขาเอาตังค์ไปทำอะไรหมดพี่พร
เจ๊น่ะไม่รู้อะไรมะเหมียวนะเอาตังค์ไปเปย์ผู้ชายยืมหนูนี่ไม่เคยคืนเลย
แล้วพี่พรจะเอาเท่าไหร่คะ
เอา2,000เลยค่ะเจ๊ชมพู่ยายมะเหมียวน่ะมันยืมตังค์พี่ไปพี่เหลือตังค์กินข้าวเลยพอเหลือให้พี่ยืมไหม
จริงเหรอพี่พร น่าสงสารจังเดี๋ยวหนูให้ยืมแต่ว่าเดี๋ยวหนูโอนให้นะ
ขอบใจมากๆนะชมพู่
ชมพู่ตอนเย็นเราไปเดินตลาดนัดกันไหม
ไม่ไปหรอกเดี๋ยวเธอจะยืมตังค์ฉัน
มะเหมี่ยวไปตามทุกคนมาเจ๊ขอประชุมมะเหมี่ยวทำไมไปยืมตังค์พี่พรเราไม่คืนรู้ไหมว่าพี่เขาเดือดร้อน
เปล่านะคะเจ๊หนูไม่เคยยืมเงินพี่พรเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเจ๊น้องเขาคงเดือดร้อนหนูไม่ซีเรียสหรอกค่ะ
นี่ค่ะเจ๊หลักฐานพี่พรต่างหากที่เป็นคนยืมหนูและไม่เคยคืนเลยค่ะ
ฮะ
พี่พร
พี่พร
โอ๊ยเต๋าไม่แกล้งฉันสักวันจะได้ไหม
ก็แกล้งเธอมันสนุกอะ
เลิกยุ่งกับฉันสักทีเถอะฉันรำคาญ
งู
เธออีกแล้วเหรอ
พี่อย่างเงี้ยเหรอ
พี่พร พี่พร
มีอะไรนิว
เต๋ามันมาแกล้งนิวอีกแล้วพี่พร
ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามาแกล้งน้องสาวฉันไอเด็กกำพร้า
สมน้ำหน้า
ไม่ยุ่งก็ได้หรอก
หลบนี่มันโต๊ะเรียนฉัน
นี่มันก็โต๊ะเรียนเรา
ได้ไงอ่ะ
ครูให้นั่งตามเลขที่
ฮะ
นี่เก้าอี้เธอ
นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย เธอตัดผมฉันทำไมเต๋าเธอหยุดแกล้งฉันได้ไหม
โอ้ยแค่เล็มผมแตกไปให้จะโกรธอะไรนักหนา
เธอรู้ไหมว่าเธอคือคนที่น่ารำคาญที่สุดในชีวิตฉันอย่ามายุ่งกับฉันอีกฉันเกลียดเธอ
เป็นอะไรนิวเห็นเศร้ามาหลายวันแล้ว
เต่าไม่มาเรียนหลายวันแล้วอ่ะพี่พร
เอ้าก็ดีแล้วสิให้มันหายไปนานๆเลยจะได้ไม่มีใครแกล้ง
นั่นสิก็ดีแล้วนี่ เต๋าเธอมาตากฝนทำไม
เธอมาได้ไง
ครูให้ฉันมาดูเพราะว่าไม่เห็นเธอไปโรงเรียนหลายวันแล้ว
เราต้องหาเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟอ่ะ
เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก เต๋าเธอต้องดูดีๆนะเพราะว่าใกล้จะสอบแล้ว เต๋า นี่เธอไม่ได้ฟังที่เราพูดเลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วตัวคนเดียวไม่รู้จะเรียนไปทำไม
ถ้างั้นก็กลับไปเลยไปเสียเวลาเรามากเลย
เรียนก็ได้อ่านให้เราฟังใหม่หน่อยสิ
นิวเร็วๆสายแล้วเดี๋ยวไม่ทันเรียน
นิวครับ
เต๋า
เดินไปเรียนด้วยกันไหม
อืม
เอ้าทำไมไปด้วยกันปกติเห็นกันทีไรทะเลาะกันทุกที โอ๊ย
โอ้โทษครับผมคุณเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหม
ขอโทษ นี่มันเต่านี่ ตามฉันมาเร็วๆ
นี่เหรอทางเข้าบ้านน้องผมอ่ะมีแต่ป่าอย่างเงี้ยเหรอทางเข้าบ้าน
ก็นี่แหละเต่ามันอยู่ตัวคนเดียวมันเป็นเด็กกำพร้าว่าแต่ทำไมคุณถึงรู้จักเต่าล่ะ
เราเป็นน้องไซผมครับ
น้องชาย
นิวพรุ่งนี้เราเดินไปเรียนด้วยกันอีกนะ
อืม แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ
เฮ้ยคุณเป็นใครมานั่งอยู่บ้านผม
เอ้าเต๋าพี่มารับน้องไปอยู่เมียงนอกด้วยกัน
ฮะจะมารับผมไปอยู่เมืองนอกแล้วพี่เป็นใครครับ
เราเป็นพี่ไซคนละแม่กับนายพ่อสั่งเสียให้นายไปอยู่เมียงนอกกับพี่ อยู่ที่เมียงนอกนะ
ไปอยู่เมืองนอก
พี่พรนิวไปเรียนก่อนนะ
เอ้าไม่รอไปพร้อมพี่เหรอ
เต๋า วันนี้เธอไม่ไปเรียนเหรอ
เราลาออกแล้ว เราจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศกับพี่
ต่างประเทศ
เธอรอเราได้ไหม เราเรียนจบเราจะมาหาเธออ่ะ เธอเก็บไว้นะ
เต๋า เธอไม่ต้องไปได้ไหม
เดี๋ยวเร็วๆเดี๋ยวตกเที่ยง
เต๋า เรียนจบแล้ว เธอบอกเธอจะกลับมาหาเรา เธอคงลืมแล้วสินะ
ทำไมนั่งใจลอยคิดถึงใครอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ คุณเข้ามาได้ยังไงคะ เต๋า
ผมกลับมาตามสัญญาแล้วครับ
เจ๊คะสองคนที่เรานัดออดิชั่นเป็นนักแสดงช่องอนาช็อปมาแล้วค่ะ
ป่ะเจ๊พร้อมละ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมะเหมี่ยว มาสมัครเป็นนางเอกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำพริกค่ะ แซบสู้ซ่ามาสมัครเป็นนางร้ายค่ะ
เจ๊คนป่วยมาออดิชั่นหรือเปล่านะทำไมปากซีดขนาดนั้น
อ่ะเริ่มเลย
ยายมะเหมี่ยว เธอแย่งคุณชายไปจากฉัน
ก็เขาชอบฉันไม่ได้ชอบเธอ
นี่เรากำลังดูละครเข้าค่ายลูกเสืออยู่หรือเปล่าเล่นเป็นธรรมชาติมาก
ธรรมชาติก้อนหินกับต้นไม้
หน่อยแน่ ปากดีนักนะ อย่างนี้ต้องเจอ
โอ้ยอย่าทำฉันเลยค่ะคุณน้ำพริก
พอ ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
โอ้ยไม่สนิทกับบทยังกล้ามาเนาะ
วันนี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เล่นไม่ค่อยออกเลย
นั่นสิ ปกติแล้วฝีมือการแสดงฉันไม่ธรรมดาเลยนะ
อุ๊ย น่ารักอ่ะ
อะไรนะ
ลิปการ์ตูนโคถ่าไง เขาทำถึงมากเลยนะเธอ เพราะเขาเอา4EVE มาเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะ แล้วคือลุคน่ารักมาก สีลิปก็สวย แพ็กเกจคือจึ้งน่ารักสุดๆ
หู มีหลายสีเลย
มีทั้งเนื้อ gloss และเนื้อ matte มาด้วยกันอย่างละ 8 สี ลิปกลอสฉ่ำวาว บางเบาไม่เหนียวไม่หนึบ ทิ้ง stain ติดทน เบอร์ 1-3 โปร่งแสงเหมาะกับวันสบายๆ เน้นบำรุงปาก เบอร์ 4-6 เนื้อชัดกลบปากคล้ำได้ดี ส่วนตัวนี้เป็นเนื้อ matte กำมะหยี่เม็ดสีชัด ติดทนไม่หนักปาก ทั้งสองเนื้อมีกลิ่นหอม
นั่นสองคนเมื่อวานนี่มาทำไมอีก
สวัสดีค่ะ พวกหนูขอโอกาสแก้ตัวอีกครั้งนะคะ
วันนี้หนูพร้อมแล้วค่ะ
ไม่ได้เสียเวลาคนอื่นเขารอคิวกันเป็นพัน
พอล่าลองให้โอกาสเขาดู เจรู้สึกว่าวันนี้เขาสองคนดูสดใสมีแววดีนะ
ยายมะเหมี่ยว เธอแย่งคุณชายไปจากฉัน
ก็คุณชายเขารักฉันไม่ได้รักเธอนี่
หูเล่นดีขึ้นกว่าเมื่อวานยังกับมืออาชีพ
น้อยนะปากดีอย่างนี้เดี๋ยวเจอเลย
โอ้ยอย่าทำฉันเลยค่ะคุณน้ำพริก
สุดยอด รับทั้งสองคนเลยนะคะเจ๊
แล้วทำไมเมื่อวานไม่เล่นแบบนี้ล่ะ
ก็เพราะพวกหนูใช้ลิปการ์ตูนโคค่ะ
สีปากสวยมาพร้อมกับความมั่นใจ
เจ๊อยากได้อ่ะ ซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่
วันที่ 9 เดือน 9 นี้เวลา 19 นาฬิกาเรามีโปรพิเศษในไลฟ์เฉพาะในไลฟ์เท่านั้น
โปรฉลองพรีเซนเตอร์คนใหม่ ทุกคนสามารถติดตามได้ที่ช่องหลักที่แท็กไปนี้เลยนะ
พี่มิทีน
ว่าไงน้อง
ทำยังไงดีพี่ ผมอยากชอบสาวคนหนึ่งตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
ชอบก็บอกว่าชอบดีจู่โจมมาเลย
เลิกงานแล้วเหรอ
เอ้าเต๋าเรากำลังจะกลับบ้าน
นิว เรามีเรื่องจะบอกเธอ
เรื่องอะไรเหรอ
คือ เราชอบคนคนหนึ่งอ่ะ
ใครเหรอ
คือเราชอบ
เอ้ย เรามีนะเต๋าลืมเลย เดี๋ยววันหลังค่อยคุยกันนะเต๋าเรารีบ พี่มิทีน
น้องนิวเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะพี่มิทีนไปกินข้าวกันเถอะนิวหิวจะแย่แล้ว
ไป เต๋าไปบอกรักเขายัง
ผมไม่กล้าพี่มิทีน
เขาชอบอะไรก็ซื้อไปให้เขาดี รออะไรล่ะ
จริงเหรอพี่ เลิกงานแล้วเหรอ
อืม
ขอถามหน่อยสิเธอชอบอะไรเหรอ
เราชอบตุ๊กตาหมีอ่ะแล้วถามทำไม
เปล่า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 ไม่มีอะไร
น้องนิวครับจุกุ
พี่มิทีน
นิวเลิกงานยังนะ
ไปกันเถอะค่ะพี่มิทีน
ไป เดี๋ยวพี่เปิดประตูให้
พี่มิทีน
เอ้าเต๋ามาได้ไง
นิว
เต๋านี่แฟนพี่เอง
อ๋อ แฟน
เอ้า อย่าบอกนะว่าเต๋าเป็นน้องพี่มิทีนเหรอคะมีหน้าล่ะหล่อเหมือนกันเลย
เดี๋ยวรอกลับก่อนนะนิว พี่มิทีน ผมไปรออยู่บ้านนะพี่
ตั้งใจเรียนนะน้ำ
จ้าแม่ พี่ชน
เอาน้ำ เอาหน่อไม้ไปกินไหม
หน่อไม้เหรอพี่ชน
ใช่ เอาไปกินกับน้ำพริกกะปิ
ขอบคุณค่ะพี่ชน ไม่คิดเลยว่าพี่ชนที่เป็นถึงหนุ่มฮอตของโรงเรียนจะเอาหน่อไม้มาให้ฉัน ฉันจะต้องสวยเพื่อพี่ชนให้ได้ น้ำจะสวยเพื่อพี่ชน น้ำจะสวยเพื่อพี่ชน น้ำต้องสวยเพื่อพี่ชน จุฬาเฮิร์บดีดีครีมแตงโม หน้าน้ำจะต้องเนียนใส พี่ชนจะต้องชอบน้ำ
ตั้งใจเรียนนะน้ำ
จ้าแม่ พี่ชนคะ
อ่ะ น้ำ
น้ำมีเรื่องจะบอกพี่ชน คือน้ำชอบพี่ชนมาก ชอบมา3 ปีแล้ว น้ำทำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างก็เพื่อพี่ แต่ตอนนี้น้ำรู้แล้วว่าสิ่งที่น้ำควรจะทำที่สุดและควรจะทำมาตั้งนานแล้วก็คือ บอกกับพี่ชนตรงๆว่า น้ำชอบพี่ชนค่ะ
อะไรนะ ยายน้ำ ยายสินี ตุ๊กตาแรงเธอนี่ปัญญาอ่อนมาก
พี่ชน